สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้มาว่าด้วยเรื่องของส้มกับน้ำเงินเนี่ยเขาจะไปอยู่กันตลอดรอดฝั่งแค่ไหนอย่างไรนะคะช่วงแรกที่ส้มตัดสินใจโหวตให้กับทางน้ำเงินเนี่ยกระแสตอนนั้นก็จะไปในลักษณะว่ามั่นใจเหรอเชื่อใจได้ไหมเขาอาจจะอยู่เลย120วันไปอะไรทำนองนี้นะคะแต่อยู่มาอยู่ไปทางภูมิใจไทยเขาก็ยืนยันหนักแน่น120ไม่มีวันที่121อย่างแน่นอนและล่าสุดเนี่ยที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์กันไปแล้วก็เตรียมที่จะแถลงนโยบายในช่วงสัปดาห์หน้านี้เนี่ยก็มี ไทม์ไลน์ที่ออกมาชัดเจนขึ้นนะคะว่าจะได้มีการเลือกตั้งกันในช่วงไหนอย่างไรแต่ค่ะ อีกหนึ่งกระแสที่เข้ามาก็คืออาจจะอยู่ไม่ถึง120วันอันสืบเนื่องจากท่าทีของเพื่อไทยที่เห็นว่า ตึงมาก <laughs> ตึงกับพรรคประชาชนมากนะคะ จะร่วมเป็นวิปฝ่ายค้านก็ไม่เอาเรียกร้องให้ผู้นำฝ่ายค้านต้องลาออกแล้วก็จะเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ยังไม่รวมเรื่องอื่นๆอีกนะคะเช่น จริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมของเหล่าบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายนะคะที่ทราบกันดีว่ายื่นเข้าไปเมื่อไหร่งานนี้ก็ดูจะมีปัญหาลามไปถึงตัวนายกอย่างแน่นอนการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าส้ม เขาไม่โหวต เขาโหวตไว้วางใจ ก็งานเข้าส้มแต่ถ้าส้มโหวตไม่ไว้วางใจก็ไปก่อน120วันแน่นอนเรื่องนี้คุณเผด็จจะมองยังไงพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ มี3สูตรนะคะ1ก็คือครบ120วัน2ก็คืออยู่เกิน120วันซึ่งอันเนี้ยเริ่มแบบไม่ค่อยมีใครพูดถึงแล้วนะคะแต่ที่มาแรงในตอนนี้คืออยู่ไม่ถึง120วันมุมของคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
เราต้องดูก่อนว่า ในพรรค น้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
มีมังกรระดับไหน เนวินเนี่ย ถ้าอยู่ในสามก๊กเนี่ยก็เป็นระดับ มือวางแผนระดับขงเบ้งระดับบังทองเลย
อืม อา
นะ ก็เป็นระดับนั้น
จูกัดเหลียงนี่ก็คือขงเบ้งนะคะ
ก็เป็นคนที่วางแผนลุ่มลึกเนี่ยเขาจะสร้างพรรค 70คนโดยไม่มีกระแสเลยได้ไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นมันก็คือฝีมือเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคุณเนวินซึ่งเป็นผู้กุมชะตากรรมพรรค น้ำเงิน
อือฮึ
นะ เป็นผู้คุมชะตากรรมเลยเนี่ย เขาบอกว่าเอาอยู่ให้ครบอยู่ให้เกินอยู่ให้เกินเนี่ยบรรลัยสองพรรคแน่นอนคือน้ำเงินก็เจ๊ง
อืม อา
ส้มก็ไปด้วย นะ ซึ่งส้มคงไม่ยอม
อืม
ให้เลยถ้าเลยเนี่ยเขาอยู่เขาพังแน่นอน
อาเพราะฉะนั้นเลยนี่ตัดออกไปได้เลย
นะ เรื่องเลยเนี่ยตัดทิ้ง
ค่ะ
แล้วอนุทินก็พูดไว้แล้วว่าวันหนึ่งก็ไม่ให้เกิน
ใช่
คราวนี้เขาจะอาจจะโกหกมากี่ครั้งก็ไม่รู้แต่ครั้งนี้เขาไม่กล้าโกหกแน่
ค่ะ
นะเพราะพูดออกมาเองแล้วในภาวะที่เขาไม่ได้เปรียบ
อืม
นะและเสียเปรียบอยู่มากๆเนี่ย พรรคส้มก็คงจะไม่ยอมให้เกินเขาทางพรรคสีน้ำเงินถ้าเกินไปเขาก็เจ๊งเขาก็เหนื่อย แต่พรรคแดงเนี่ยทำกระตือรือร้นเนี่ยลึกๆแล้วผมว่า เขาก็อยากให้ไปอย่างนี้ยาว
อ้าวเหรอคะ
ๆ เพราะว่ายิ่งอยู่นานเขาทั้งพรรคส้มพรรคน้ำเงินยิ่งถูกด่าเยอะเนี่ย
อื
ใช่ไหม
มทำไม
มันทำให้ทั้งว่าวจุฬาทั้งว่าวปักเป้าเนี่ย ถ้าเราเคยไป กีฬาว่าวที่สนามหลวงในยุคเก่าๆเขาจะมีว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าขึ้นไปเล่นกัน ถ้าว่าวปักเป้าเนี่ยแปะที่หน้าอกว่าวจุฬาได้แปะได้จุฬาก็จะเสียน้ำหนักก็จะหัวปักพื้นแต่ว่าทำให้จะหนีไม่ให้ปักเป้าปะหน้าอกได้
อืม
มันก็เหมือนกับบันเนี่ย จะเอาใครเป็นจุฬาเป็นปักเป้าก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าสองพรรคเนี่ย เขาเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของ เขาเป็นหุ้นส่วนในการให้ส่งให้เขาเป็นรัฐบาลแต่เขาเป็นหุ้นส่วนในเรื่องความกำลังจมดิ่ง จากศรัทธาของประชาชนทั้งคู่
ทั้งคู่เหรอคะ
ทั้งคู่
ไม่ใช่เฉพาะแค่ส้มที่ไปหนุน
ไม่ใช่ ก็เอามาเจอเรื่อง ดินถล่มมาเจอเรื่องบอล
อืม อา
มาเจอเรื่องสภามาเจอเรื่องเขากระโดงมาเจอเรื่องไอ้สว
อา อายังไม่รวม
มันงานตายทั้งนั้นนี่
ถ้ามีการอภิปรายเรื่อง มาตรฐานจริยธรรมของรัฐมนตรีอะไรอีก
ใช่ แล้วถามคนไทยในประเทศนี้ทั้งหมดมีใครบอกว่าสวไม่มีหัวสักคนไหม นอกจากพวกที่อยู่เกี่ยวข้องกับเขา นะ ผมว่าในบุรีรัมย์วันนี้คนครึ่งหนึ่งก็เชื่อว่าไม่ ก็ไม่เชื่อเรื่องว่าไม่ฮั้วเอาเฉพาะเอาคนบุรีรัมย์เลยก็ได้
อืม
นะไม่ต้องเอาคนจังหวัดอื่นหรอก
แอนว่าร้อยทั้งร้อยแหละแต่ปากอ่ะอาจจะบอกว่าไม่เชื่อ แต่ลึกๆอ่ะร้อยทั้งร้อยอ่ะก็ต้อง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles> อะไรเป็นอะไรย่อมรู้
ไอการที่เขามาเกาะกลุ่มเป็นเนี่ยเป็นผีกะโลงเนี่ย มันให้ถูกเผาไหม้ ผมว่าพรรคเพื่อไทยเองวันนี้ก็เขาก็อยากจะเอาไว้อย่างเงี้ยให้มันต่ำไปเรื่อยๆให้พวกเขาได้กอบกู้ชื่อเสียงได้กอบกู้
อืม
คำว่าตบัดสัตว์กลับมา
อืม
แล้วเขาก็ได้เปรียบว่าฝั่งอนุรักษ์เนี่ยทำลายเขาแกล้งเขาเขาก็จะแบบเขาเอาเป็นแบบนั้น
อืม
ใช่ไหมเขาก็กลับไปอยู่ในมุมเดิมของพรรคเพื่อไทยอดีต
อืม
ก่อนข้ามฟากมาซึ่งเขามีอยู่10 ล้านเสียง
อืม
ไอ้10 ล้านเสียงวันนี้ไม่ไปไหนอ่ะยังอยู่กับเขาแน่นอนแต่ถ้าเผื่อ เขายังเป็นรัฐบาลกับพรรค ภูมิใจไทยไปจนถึงครบสมัยเนี่ยกระแสก็จะหายไปแต่เขาอาจจะยืนตัวได้ที่กระสุน
อือฮึ
แต่เขาอาจจะหายเรื่องกระแส เพราะกระแสที่เหลือเนี่ยมันก็จากแดงก็จะไปเป็นส้มหมด
ค่ะ ส้มไปเป็นแดงหรือเปล่าคะ
ไม่แดงไปเป็นส้มถ้าเป็นอย่างเก่า
อ๋อ
แต่มาถึงวันนี้ส้มจะกลับมาแดง
อืม
แดงที่เคยไปเป็นส้มมันจะกลับมาที่เดิม
อืม
เพราะคุณทักษิณเนี่ยจากการเป็นภาพเป็น การนั่งเครื่องบินละ 2,000 ล้านนั่งรถคันละ80 ล้านแต่ไปอยู่ในคุกกินข้า
อืมตอนเช้ากินกาแฟดำกับไข่ต้มอะไรแบบนี้อืม
วถ้วยเนี่ยนะ มันทำให้ ภาพของเขาเนี่ยมันย่อมเยามันลงให้มันเล็กลงมาจน สร้างคะแนนสงสารได้
อืมใช้เงินได้ไม่เกินวันละ500
นั่นแหละ มันคือต่ำกับ standard ของคนอยู่นอกคุก
ค่ะ
อาจจะเหนือสุดในคนที่ติดคุกด้วยกัน
อือฮึ
แต่ก็ต่ำสุดสำหรับคนที่ยังไม่ติดคุก
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้คนที่ยังไม่ติดคุกเนี่ยมันมีหลาย มี50-60 ล้านคน ซึ่ง งานเนี่ยถ้าเขา ใช้เป็นแล้วอยู่เป็น ไม่กระตือรือร้นเกินเหตุ ไม่สร้างคำถามให้มันเกิดขึ้น ดื่มด่ำอยู่คะแนนสงสารไปเรื่อยๆนะ เขาก็จะฟื้นตัวได้
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องออกมาวิ่งหาพวกที่ผู้รับเหมาที่อยากจะตีจากนะ เอ้ยอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนเพราะว่าการอยู่คุณทักษิณเนี่ยมันมีเวลาไงมันอายุเขาอายุ70
อืม
กว่า
ค่ะ
แต่อยู่คุณอนุทินเนี่ยเพิ่ง60
อือฮึ
ถ้าเขามาอยู่ฝั่งเนี่ยมันมีอนาคตไง แล้วก็ เป็นคนที่ ดินฟ้าอากาศดูแลด้วย ใช่ไหม
อืมอืม
ก็คนก็หวังว่าโอ้คนนี้ใช่
อืม
คืออย่างน้อยก็ในขณะนี้ในวิธานี้ ในปัจจุบันนี้ ใช่ไหม เนวินก็อาจจะ70กว่าแต่ก็ยังแข็งแรงกระชุ่มกระชวยอยู่
ใช่ค่ะ
เขาก็ยังคนทุกวันที่เคยอยู่กับทักษิณก็เฮ้ย เขาเคยอยู่ด้วยกันในไทยรักไทยหมดแล้วไง
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขารู้จักกันดิบดีเพียงแต่ว่า
อืม
คนที่ไม่มีวันเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย ก็ต้องแสวงหาความร่ำรวยเป็นหลัก
อืม
ก็เขาก็ต้องไปอยู่ฝั่งนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ของคุณทักษิณ
ค่ะ
แต่พอหลังเลือกตั้งเนี่ย พวกไทยรักไทยอาจจะรวมตัวกันไปหมดเลยก็ได้
หลังเลือกตั้ง
ใหญ่ ก็ไทยรักไทยมีไงเนวินก็ไทยรักไทย
อืม
ธรรมนัสก็ไทยรักไทยอนุทินก็ไทยรักไทย สุริยะก็ใช่สมศักดิ์ก็ใช่
วันนี้มันเป็นการเมืองสามก๊กไปแล้วจะกลับมารวมกันได้เหรอคะ
ไม่มีสามก๊ก การเมืองมีสองก๊ก เพราะวังนี้เขาแยกกันเองแต่เขาก็ใหญ่กันทั้งหมดนี่มีใครใหญ่อ่ะ ก็พรรคส้มเคยใหญ่ที่ไหน ไอ้ที่เขาแย่งกันเป็นใหญ่นี่มันพรรคเดียวกันทั้งนั้นเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแสงพรรคส้มต่างหากที่ ไปผิดพลาดคราวนี้ไง ก็นึกว่าเขาจะโกรธกันจริงโกรธกันถาวรโกรธกันนิรันดร์กาลเหรอ พระโทก็เขาคนบ้านเดียวกัน
อืม อืม
เขาพูดภาษาเดียวกัน เขาพูดเทาแรงเฟสด้วยกันได้
อืม
ใช่ไหม
แต่ในที่นี้หลังเลือกตั้งก็คืออาจจะไม่ได้มาอยู่พรรคเดียวกันแต่อาจจะร่วมรัฐบาลกันแบบนั้นไหมคะ
ใช่เขาไม่จำเป็นต้องพรรคเดียวกันผมพูดถึงไทยรักไทยพูดถึง ครอบครัวแรก ที่เขาอยู่ด้วยกัน
อืม
คุณจะไปเทียบกับดุสิตธานีก็ได้ตอนนี้เมื่อก่อนเขาก็กลมเกี่ยวกับคุณชนัทปิยะอุยคุณใครต่อใครก็มามั่งมีมหาศาลขึ้นมาแต่วันนี้สามพี่น้องก็แตกกัน นะเพราะว่า มีข่าวว่าบริษัทนู้นบริษัทนี้จะเข้าไปเกี่ยวพันด้วยอยากจะไปฮุบเพิบไปเพราะว่าตัวใหญ่กว่า แต่นั่นมันคือเรื่องความผูกพัน แต่ว่าวันนี้ทั้งสามคนน่ะ ทั้งที่กำลังแตกกันอยู่เนี่ยถ้าเผื่อมีใครก็ตามจะไปทำเขาว่าขอเวรคืนที่ทั้งหมดประเทศจะยึดคืนเขาสามพี่น้องก็รักกันอย่างเก่าได้ทันที
อืม ณวันนี้ถ้าถามคุณเผด็จระหว่างส้มบวกน้ำเงินน้ำเงินบวกแดงส้มบวกแดงเนี่ยเรายังจะสามารถแบบคาดการณ์ได้ไหมคะหรือว่ามันเร็วเกินไป มันอยู่ที่ตัวเลขด้วยไหมคะ
วันนี้มันเป็นเรื่องปลอม
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่เป็นจริงแต่มันเกิดขึ้นเพื่อตามสถานการณ์เท่านั้นเอง
อือฮึ
มันเกิดขึ้นตามสถานการณ์ว่าเพราะคนพรรคภูมิใจไทยกำลังจะพินาศ จากการ เข้ามาโจมตีของพรรคเพื่อไทยในด้านของคดีความต่าง
อือฮึ
ๆมันก็เป็นสงครามเฉพาะวันนี้ บาดหมางกันขัดใจกัน
ค่ะ
แต่พอหลังเลือกตั้งใหญ่ผลประโยชน์ จำนวน400,000 ล้านล้านคูณ4 ปี ตอนนี้มัน 3.8 มันไปถึงปีหน้าจะเป็น400,000 ล้าน4 ปี4 4 16 ล้านล้าน ก็จะแบ่งกันอยู่เฉพาะคนที่เป็นจิตวิญญาณของพรรคไม่กี่คน
อืม
เขาก็เกิดการรวมหารกันได้เลย แต่นี้ถ้า พรรคภูมิใจไทยไปบวกกับพรรค ส้ม แล้วมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแน่นอนที่สุดคือพรรคส้มเป็นพรรคใหญ่เขาต้องดูแลกระทรวงสำคัญทั้งหมด
ค่ะ
ตัวเองก็จะอยู่กระทรวงปลายแถว ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคส้มไม่สามารถจะมีการบังคับบัญชาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เพราะไม่ใช่บริษัทจำกัด เป็นบริษัทมหาชน นะเอาภูมิใจไทยเนี่ยเป็นห้างหุ้นส่วน บริษัทเพื่อไทยเนี่ยเป็นบริษัทจำกัด แต่ส้มเนี่ยเป็นบริษัทมหาชน ต้องประชุมใหญ่ อะไรเยอะแยะเพราะนั้นเนี่ย บริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเป็น รวมตัวกันเมื่อไหร่ ก็ได้ เพื่อถ้าเขาเอาพรรคส้มมาเนี่ยเขาจะทำมาเขาจะรับเหมาตรงไหนอ่ะ เขาจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนได้ไหม
อืม
เขาจะปิดบังความ ตะกัดตะกามได้ป่ะในเมื่อพรรคส้มมีบุคลากรรุ่นใหม่ซึ่งคอยจะตรวจสอบแบบยับเยิน แล้วก็ยังมีสื่ออีกมากมายซึ่งก็ไม่มี รายได้จากการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ก็มีรายได้จากการเสพของคนชมคนอยากได้ข่าว คนอยากฟังข่าวแล้วจะเป็นข่าวเฉพาะที่ถ้าข่าวดีมันก็ไม่ใช่ข่าว ใช่ไหม คน หมากัดคนไม่ใช่ข่าวคนกัดหมาเป็นข่าว ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยการเสพของสังคมข่าวเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในข่าวที่เป็นข่าวร้าย ข่าวไม่ดีเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อพรรค ไม่ว่าจะพรรคไหนก็ดีไปอยู่กับส้มเนี่ย มันก็จะถูกตรวจสอบรุนแรงผ่านทั้งสื่อผ่านทั้ง คนของพรรคส้ม เพราะนั้นเนี่ย หลังเลือกตั้งถ้าพรรคส้มได้มา200 150ที่เหลือเขาจะรวมกันหมด
ใช่ไหมคะ <chuckles> ก็ส้มก็ถูกผลักออกมาเหมือนเดิม <chuckles>
ก็ มันละครเรื่องนี้มันชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องใช้ความฉลาดที่ไหนเลย ไม่ต้องใช้ความฉลาดที่ไหนเลย แต่ที่ส้มพลาดเรื่องนี้มันต้องลึกล้ำกว่านั้นมันอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ต้องใช้ไสยศาสตร์จับ
อืม
ว่าเขาถูก มนต์บทไหน
บทการแก้รัฐธรรมนูญเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ใช่แก้นูนไม่ได้หรอกเขาจะมีเท่าไหร่เขาก็แก้ไม่ได้เพราะถ้าคนฝั่งนี้ไม่แก้
ก็ถ้าใช้หลักว่าสวสายสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นการเปิดประตูบานแรกให้กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้อง
<coughs> ละคร
มาหนุนเขาไหม
หลอกนักข่าวได้แต่หลอกคนไทยไม่ได้ หรือจ้างให้นักข่าวเชื่อได้ แต่จ้างให้คนไทยเชื่อไม่ได้เพราะคุณจ้างคนไทยไม่ได้เพราะคนไทยมันเยอะ
แล้วว่าคุณเผด็จน่าจะไปมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับดีล 44 สสอะไรทางนั้น
ไม่ผมรู้ว่ามันมีไสยศาสตร์แน่นอนอ่ะ
ไหมคะ
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนแล้วก็ไม่อยากเข้าถึงรายละเอียด
โอเค
คนก็ใช้ คือใช้กว้างๆเข้าไว้เพราะถ้าคุณละเอียดเกินไปก็จะเราก็จะเข้าไปหาคุณทักษิณแล้ว
<laughs> ทีนี้พูดถึงคุณทักษิณค่ะพรรคแดงในตอนนี้เนี่ยเห็นมีกระแสว่าแบบเลือดก็ไหลซึมๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าภาพที่เห็นชัดเจนในความเนื้อหอมเนี่ยคือพรรคภูมิใจไทย คนนู้นคนนี้ก็เข้าหาเสหิก็ไปรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์แว่วๆว่าคุณเดชอิศก็จะไปคุณเฉลิมชัยก็จะไป
มันเป็นเนื้อมันเนื้อหอมเนี่ยมันหอมแบบคนดมหรือแมงวันดมอ่ะ ฮะเพราะ สุนัขแมงวันมันก็บอกหอมนะ แต่คนก็หอมแต่ คนเรากับสุนัขกับแมลงวันมันหอมไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ว่าคุณพักเนื้อหอมเนี่ยผมก็เลยถามว่า คุณเอาความเป็นมนุษย์หรือความเป็น สัตว์ไปดม
แอนก็เอาตามสื่อที่เขาพูดกันนะคะ เขาใช้คำนี้ก็เลยใช้ตามเขา
<laughs> ขอโทษด้วยหยาบคายไปนิดนึง
<laughs>
<laughs> ส่วนมาก <coughs>
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ประมาณนี้แหละนะคะ คือถ้าดูกระแสในตอนนี้
เราพยากรณ์ได้อยู่แล้วว่า หลังเลือกตั้งขณะนี้เป็นเรื่องเฉพาะกิจเฉพาะการเท่านั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยกลไกที่เป็นไสยศาสตร์ มันไม่ใช่กลไกทางวิทยาศาสตร์แต่วิทยาศาสตร์มันจะรวมตัวกันสมัยหน้างานหลังเลือกตั้งใหญ่ไง เมื่อ สีแดงสีน้ำเงินสารพัดสีจะไปรวมกันเป็นสีเดียว แล้วจะทิ้งสีส้มไว้ข้างนอก เพราะสีส้มไม่สามารถจะอยู่กับเขาได้ในชีวิตประจำวัน ของการเป็น นักการเมืองผู้คล่องแคล่วในการ ประดิษฐ์อาหารและก็บริโภค
ค่ะ
ผมก็ต้องใช้คำให้มันกว้างๆไปหน่อยนะมัน
เอ๊ะ หลายคนมองว่าในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ค่ะ จะเป็นด่านสำคัญว่าถ้าใครชนะพรรคนั้นเนี่ยก็คือ จะเปิดประตูสู่ภาคอีสาน
ไม่สำคัญหรอกวันนี้พูดไปได้เลย คนชนะคือพรรคภูมิใจไทย
แล้วอย่างนี้เลือดของเพื่อไทยจะยิ่งไหลออกไหมคะ
หนึ่ง ไม่มีความจำเป็นเพราะเขาอีก2 เดือนก็ต้องเลือกตั้งใหม่ <coughs> วันนี้ผมว่าแล้วก็ คุณทักษิณก็อยู่ในสภาพที่ถูกจำกัดพื้นที่อยู่ การที่คุณอ้อลงมาเล่นเนี่ยแปลว่าเขาสู้เกมใหญ่ข้างหน้าไม่เล่นเกมเล็ก แต่ที่เชียงรายชนะเนี่ยเพราะหนึ่งมันบ้านเขา แล้วสองมัน ตรงนั้นเนี่ย พรรคอื่นมันกำลังมันตกเพราะรบกับพรรคส้มมันง่าย มันง่ายไง แต่รบกับน้ำเงินเนี่ยมันหนัก
ค่ะ
แล้วมันอีสานใต้ เนวินคงไม่ยอมเสียพื้นที่ไม่ยอมเสียเนี่ยมันจะหน้าแหกไง
อืม
มันจะสนุกก็ไปมันที่มันสนุกคือจังหวัดกาญจนบุรีไง คนเพื่อไทยคือคุณศักดาที่ย้ายมาอยู่ ภูมิใจไทย กับ พรรคเพื่อไทยที่อยู่ครอบครองเมืองกาญถึง4 ที่นั่ง อันเนี้ยทั้งสองฝั่งเนี่ยแพ้ไม่ได้
อืม
ถ้าศักดาแพ้ เขาออกลาออกจากสส แล้วถ้าดาแพ้ เขาก็จะไม่มีเก้าอี้รัฐมนตรีรอ ในรัฐบาลหน้า
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ถ้า
<coughs>
พรรคเพื่อไทยแพ้ เลือกตั้งหน้าเขาก็หนักกว่า
ใช่ไหมคะ อืม
เพราะวันนี้ถ้าเขาล้มศักดาได้ ในครั้งนี้ เกมก็จะเบาลง
อืม
แต่ถ้าแพ้เกมมันจะหนักหนาสาหัส
อืม
ในที่สุดมันจะไปอยู่กันระหว่าง3 กับ 5 เก้าอี้ผู้แทนเมืองกาญจะอยู่ที่ว่าใครจะได้3 เก้าอี้ และใครจะได้2 เก้าอี้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็น4 3อาจจะเป็น4-1อย่างนี้ก็ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมืองกาญเนี่ย ไม่ยอมแพ้แต่ว่าฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยผมว่าเพื่อไทยเขาถอยก่อน
อ๋อแต่มันจะไม่ทำให้แบบ
คงไม่ใส่เต็มที่ แต่ว่าในการใหญ่ที่เลือกตั้งใหญ่ไม่แน่เขาต้องสู้เต็มที่แล้ว เพราะวันนี้ถึงมีการเรียกร้องคนแก่คนเก่ากลับมาจากการที่ตอนแรกมาเป็นรัฐบาลเศรษฐาไม่ใช่อุ๋งอิงเนี่ยคนเก่าคนแก่ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้าไม่เอาเนี่ย
อืม
ทำให้ผู้นี้แตกตื่นไปที่อื่นหมด เพราะมีความรู้สึกว่าจะอยู่ยาวอ่ะ ไอ้ผมก็ลองเชื่อตอนนั้นผมก็ดูแล้วตามหลักการนั้นน่าจะอยู่ยาวอ่ะ
อืม
ผมยัง ขนาดเราว่า เก๋ากึกอยู่กับการข่าวการเมืองเรายังหลงทางเลย
ค่ะ
แต่มาหลงทางเพราะอะไรที่มันไม่ใช่มันเป็นถ้ามันไสยศาสตร์เราไม่มีวันทายถูกหรอก จตุพรก็ทายผิดตลอดก็เพราะไสยศาสตร์นี่ไง
<chuckles> ทีนี้ชวนคุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์บ้างแล้วกันนะคะ หลังจากที่คุณเฉลิมชัยลาออก
แล้วอะไรก็ไปทางหนึ่ง
ซึ่งก็มีกระแสว่าน่าจะไปภูมิใจไทย ล่าสุดคุณเดชอิศ ยังอยู่ มีข่าวว่าอาจจะไปพรรคกล้าธรรม แต่ล่าสุดเห็นยืนยันนะคะว่ายังอยู่ประชาธิปัตย์อยู่เหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆหัวหน้าไม่อยู่แล้ว หัวหน้าคนใหม่ คุณเผด็จมองยังไงคะ โอกาสที่คุณอภิสิทธิ์จะกลับมา
ก็มันอยู่ที่ เดชอิศ <coughs> ซึ่งเป็นขุมกำลังใหญ่ ของพรรคประชาธิปัตย์ที่เหลืออยู่ ถ้าเขาไปพรรคนี้ก็ต่ำ10
ถ้าคุณเดชอิศไปพรรคกล้าธรรม
ก็ต่ำ 10ใช่ไหม เดชอิศเนี่ยวันนี้ก็คือว่าเขาสามารถคุยกับคุณชวน คุยกับคุณอภิสิทธิ์ได้ไหม
อือฮึ
ถ้าเขายังนั่งเป็นเลขา และมีหัวหน้าเป็นอภิสิทธิ์ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะฟื้นตัวได้ในระดับ อาจจะมากกว่า50
โอ้โห
อาจจะมากกว่า50เพราะว่า <coughs> คนหน้าตาดีที่ไม่ใช่สีส้มเนี่ย <coughs> มันคุณอภิสิทธิ์เขาอยู่ในมุมนั้นได้ไง
ค่ะ
เพราะถ้าเทียบกับอนุทินเทียบกับคุณทักษิณที่ไม่ใช่เป็นตัวแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้หัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นใครของพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยเอาลูกเขยมาเป็นเนี่ย
อืม
มันก็ง่ายที่สองคนอื่นเขาจะสู้ง่าย
อ๋อ
มันง่ายที่พรรคส้มเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้น จะกลับขึ้นมาโตได้
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ต้องมองว่า จะเอาใครก็ตามแต่ที่มีหน้าตาดีคนเชื่อถือ
อืม
ส่วนคุณ ลูกเขยเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ตำแหน่งที่ว่าอาจจะเป็นรองหัวหน้าพรรค เพื่อเรียนรู้การเมืองสักพักหนึ่งก่อน
อืม
บทเรียนจากการสร้างคุณ
อิง
อิงเนี่ย มันน่าจะสอนเขาได้
อืม
น่าจะสอนเขาได้ แล้วคุณหญิงเขาลงมาเล่นเองเนี่ย เขาก็คงไม่ทำแบบคุณทักษิณ
ค่ะ
เขาเข้าไปในพรรคเอง แล้วก็พูดกล่อม ไพร่พลเองเพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยพูดแล้วคนไม่เชื่อแล้ว
อืม
ในพรรค
คุณเผด็จคิดว่าควรเอาคนในเพื่อไทยนั่นแหละหรือเอาคนอื่น
ผมว่าเขาเอาคนในนั้นแหละ
ซึ่งคุณเผด็จพอเห็นใคร
ไม่เอาไม่พูดมันผิดง่าย
อ๋อ โอเค
เพราะเราทายคุณทักษิณไม่ถูกเราทายพวกชินวัตรไม่ถูก
หมายถึงใจคุณเผด็จคิดว่ามีคนที่ขายในพรรคเพื่อไทยที่เอามาชูได้
คือถ้าเราทายเขา ถูกเขามีวันนี้ไม่ได้หรอกเพราะเขาเล่นผิดพลาดเยอะ แล้วคนที่เล่นผิดพลาดเยอะๆเพราะหลงตัวมากเพราะเชื่อว่าอะไรมากเกินไปเนี่ยเราก็ทายเขาไม่ได้
ไม่ให้คุณเผด็จทายค่ะแค่เอาใจคุณเผด็จเฉยๆว่า
เมื่อคนนั้นก็เดือดร้อนหรือเปล่า
<laughs>
พูดถึงใครก็เดือดถ้าให้ผมจะพูดถึงเอาแล้วกัน
เอางี้ไม่ต้องพูดถึง
เอาแล้วพูดเลยก็ได้อะ
ไม่ต้องพูดถึงก็ได้แต่แค่อยากรู้ว่ามีไหม <laughs>
เอาผมจะพูดเลยล่ะ เอาคุณจตุรนต์อ่ะ
อ่า ได้คนนี้ได้
ผมพูดถึงว่าเอาคุณจตุรนต์อ่ะ
อืม
แล้วลูกเขยเนี่ยมาเป็นรองรองจะมีกี่คนก็แล้วแต่ วันนี้สำนักนายกของคุณอนุทินยังมีรัฐมนตรี
อืม
สำนักนายกกี่คน
อือฮึ
ลองเปิดดูดิ
อืมร่วม สี่ประมาณสี่ได้ไหมคะ
ก็เนี่ยมันก็คือ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ก็ไปล้อมคุณอนุทินไว้แหละ
อือฮึ
ขยับอะไรได้อะเขาถ้าลองรัฐมนตรีสำนักนายกดูแลไปรอบตัวหมดเนี่ย
อืม
ตัวเองก็ได้แต่นั่งตาปิบๆงบประมาณกี่แสนล้านงบประมาณที่ จะต้องผ่านสภาสมัยใหม่ เรื่องราวทั้งหมดแล้วเงินกองกลางมันอยู่สำนักนายกเท่านั้นเนี่ย
อือฮึ
มันอยู่ที่นั่นวันนี้ก็มี รัฐมนตรีสำนักนายก 4-5 คนเนี่ยมันก็ชัดๆอยู่แล้ว
อืม เพราะฉะนั้น ต้องหลุดจากเรื่องวงวานว่านเครือนะคะแล้วก็เอาคนในพรรคนี่แหละ
ไม่รู้ความคิดผมนะ
ใช่ใช่หมายถึงความคิดของคุณเผด็จนี่แหละค่ะส่วนเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา <chuckles>
แต่ คือทำให้ แม่ทัพในกองเนี่ยมันมีอนาคต
อืม
มันมีอนาคตว่าถ้ากูทำดีทำเด่นเนี่ยกูจะเป็นหัวหน้าได้เขาแล้วเขาจะชนน่าน
อือฮึ
ใช่ไหมคราวนี้ก็อาจจะชนน่านมาอีกก็ได้
อืม
ใช่ไหมเพราะนั่นเขาก็เคยผ่านตำแหน่งนี้มาแล้ว
ค่ะ
แต่จะลองให้เป็นจตุรงค์ก็ได้เพราะอาวุโสกับชนน่านเยอะ
อืม
แล้วว่าความคว่ำบอดทางการเมืองก็เหนือกว่า
อืม
ก็ยังมีเยอะแยะ
ใช่นะคะใช้คนในพรรคดีกว่าวงวานว่านเครือ
แต่ถ้าเอาลูกหลานมาก็รออวสานได้
ชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับดีครับ